นี่ครับมาเจอร้านของพ่อค้าชื่อพี่อะไรครับ
ป้อมครับ
พี่ป้อม
ครับผม
เมนูทางเมนูเด่นของร้านก็เป็นมะพร้าวน้ำหอมอบโอ่ง
ใช่ใช่
แต่ว่าเราขายอะไรด้วยฟักทองด้วย
ฟักทองด้วย
ฟักทองนี่ขายเป็นขายขายส่ง
ก็ปลีกปลีกกระส่งครับ
ขายเป็น อ๋อฟักทองก็ขายเป็นลูกใช่ไหม
อ่าเป็นกิโล
อ๋อเป็นกิโลชั่งกิโลขาย
ใช่ครับ ใช่
อ๋อใครใครจะมาซื้อที่นี่ก็ได้
ใช่
อ๋อหรือว่าเบอร์โทรก็ตามนี้เลยนะ
ใช่ใช่ใช่ตาม
ศูนย์เก้าห้าหกสองแปดห้าห้าแปดสามก็คือ
ตามเพจนี้เลยครับ
add ไลน์ได้เลยนะ
ใช่
อ่านี่ครับ
แล้วหรือไม่ก็ติดตามในเพจได้ครับ
อ๋อเพจ เฟซบุ๊ก ได้นี่ครับ อ๋ออันนี้ฟักทองนี่เรารับมากี่รอบลูกเอง
อ่ารับมาครับ
โอ้เยอะครับนี่
รับหน้าสวน
อ๋อ
รับซื้อหน้าสวนอ่าภาคใต้รับทุกจังหวัดที่ที่ปลูกครับ
ครับอ๋อส่วนมะพร้าวอบโอ่งนี่ก็คือยังไงทำขายสำหรับดื่มได้เลย
ใช่ใช่ใช่
ตามอ๋อมันอบในโอ่งกี่วันครับอ่าเดี๋ยวพามาดูหน่อยพี่
เอ่อเบื้องต้น นะครับ
ขั้นตอนแรกก็คือนำมะ
มะพร้าว
มะพร้าวสุกมะพร้าวน้ำหอม
มะพร้าวนี่แหละฮะมะพร้าวน้ำหอมนี่แหละใช่
อ๋อใช้มะพร้าวน้ำหอมเลยนะ
มันมันจะรกๆไปนะสักหน่อยนะ
อ่าธรรมชาติดี
ผมก็จะแขวนมะพร้าวไว้
อ๋อก็จะใช้ตัวนี้นะแขวน
มันจะมีตะขอใช่
อ๋อต้องแขวนไว้เป็นวันไหม
อ๋อหนึ่งเตาครับ
หนึ่งเตาไม่หมายถึงว่าจำนวนระยะเวลาเนี่ย
ประมาณ <clears throat> ประมาณชั่วโมง
เป็น อ๋อเป็นชั่วโมงเองนะ
ครับชั่วโมงกว่า
อ๋อ
เราก็ปอกมะพร้าวเดี๋ยวผมเอาตัวอย่างให้ดูรอแป๊บครู่
เราก็จะแขวน อ่าครับครับ อันนี้คือที่อบเสร็จแล้ว
ใช่อบเสร็จแล้วแล้วก็
นำไปแช่เย็นด้วยเนี่ยที่บอก
เรา ปอกตัวนี้ออกแล้วก็ขัดลูกให้เกลี้ยง พอขัดลูกเกลี้ยงปั๊บแล้วก็แช่เย็น
อ๋อนี่ครับที่สำหรับแช่
อ่ามีน้ำแข็งรอสำหรับแช่
อ๋ออันนี้มีที่แช่หมดหมดหมดแล้วอันนี้ยัง
วันนี้หมดแล้วครับ
โอ้เสียดายอันนี้คือเรานำมาแช่อีกทีด้วยนะ
อ่าผมเผาไว้เมื่อคืนแล้วก็อบไว้ทั้งคืน
อ๋อ
ก็คือเตาเดียวอะฮะ
อ๋อแล้วเวลากินนี่ขายต้องใช้หลอดหรือว่าช้อนด้วยใช่ไหม
ใช่
อ๋อมันจะอร่อย
ใช่แต่แต่ถ้าให้ดีก็คือแช่เย็นให้เย็น
อ๋อ อ่านี่ครับตัวอย่างก่อนแช่เย็นแล้วกันนะอันนี้
อันนี้ก่อนแช่เย็น
ปอกให้เกลี้ยง
อ๋อ อันนี้คือต้องมาปอกอีกทีหนึ่งนะ
อ่าใช่ปอกให้เกลี้ยง
นี่ครับ อันนี้คือที่อบเสร็จแล้ว
ใช่อบเสร็จแล้วแล้วก็
นำไปแช่เย็นด้วยเนี่ยที่บอก
เรา ปอกตัวนี้ออกแล้วก็ขัดลูกให้เกลี้ยง พอขัดลูกเกลี้ยงปั๊บแล้วก็แช่เย็น
อ๋อนี่ครับที่สำหรับแช่
อ่ามีน้ำแข็งรอสำหรับแช่
อ๋ออันนี้มีที่แช่หมดหมดหมดแล้วอันนี้ยัง
วันนี้หมดแล้วครับ
โอ้เสียดายอันนี้คือเรานำมาแช่อีกทีด้วยนะ
อ่าผมเผาไว้เมื่อคืนแล้วก็อบไว้ทั้งคืน
อ๋อ
ก็คือเตาเดียวอะฮะ
อ๋อแล้วเวลากินนี่ขายต้องใช้หลอดหรือว่าช้อนด้วยใช่ไหม
ใช่
อ๋อมันจะอร่อย
ใช่แต่แต่ถ้าให้ดีก็คือแช่เย็นให้เย็น
อ๋อ อ่านี่ครับตัวอย่างก่อนแช่เย็นแล้วกันนะอันนี้
อันนี้ก่อนแช่เย็นอันนี้อันนี้หลังจากเผาหลังจากอบ
ก่อนแช่เย็น อ๋อ หลังจากอบในโอ่ง
ใช่
นี่ครับก็จะแขวนแขวนนะ
โอ่งมันจะมีอุณหภูมิที่มันนิ่ง
อ๋อ
แล้วก็อยู่อ๋อ
คือก่อนจะแขวนนี่เราต้องทำปอกแบบนี้ก่อนนะ
ใช่ใช่ปอกปอกเอาเปลือกออก
อ๋อก็ก็แขวนตรงนี้อ่ะลองตัวอย่างหน่อย
อ่าแล้วก็ตะขอมันมีสอง
เกี่ยว
สองอัน
ครับ
แล้วก็เกี่ยวอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อ
แล้วก็ แล้วก็แขวน
เหมือนเหมือนแขวนตากผ้านะ
ประมาณนั้นแล้วก็
<laughs> เออนี่ครับ
แงะฮะ อ่ามันมันจะอยู่
อ๋อแต่ว่าเวลาอบนี่เราเราจะต้องปิดก่อนแล้วก็จุดไฟนี้ด้วยใช่ไหม
ปิดฝา ใช่
อ๋อทำความร้อนเนาะ
ระยะเวลาก็คือเอ่อถ่านมันหมด เตาหนึ่ง
ก็ประมาณชั่วโมงมัน
มันก็ยังมีความร้อนอยู่
อ๋อ
ความร้อนสะสมอยู่สักพักใหญ่ละครับ
อืม
รอให้มะพร้าวเย็นแล้วก็ถึงถึงเอามาปอก เอาขึ้นมาแล้วก็ ปอกปอกเปลือกนี้ออก
อ๋อ
เหลือแต่ลูกมะพร้าวแล้วก็ขัด ขัดจนเกลี้ยง
หลัง อืม
มันก็ดูน่ากิน
ก็คือเราก็
ประมาณนั้น
กินเหมือนกินมะพร้าวเลย
ใช่
อ๋อแต่มันจะอร่อยกลมกลมกว่า
ใช่ผมก็ขายอยู่ ลูกไซส์นี้ลูกไซส์นี้ก็อ่าลูกยี่สิบห้าบาท
ลูกยี่สิบห้าบาทเอง
ห้าลูกร้อย
ห้าลูกร้อย
อ่าอย่างเงี้ยครับเอาเยอะๆก็ลดราคาลงมาอีก
อ๋อ
ประมาณนั้น ส่วนลูกไซส์นี้ก็ยี่สิบบาท
อืม
อ่าประมาณนั้นครับ
มันมีน้ำด้วยไหมมี
มีทั้งน้ำทั้งเนื้อเนื้อมันจะเฉพาะ
โอ้เสียดายหมดแล้ว
เดี๋ยวได้ครับ
กะว่าจะได้กินเย็นๆหน่อย
เพิ่งเพิ่งอันนี้อันนี้นั่นเมื่อคืนแล้วก็พอตอนเช้าก็ผมก็จะโอ่ง
อ๋อ
ประมาณนั้น
อันนี้มะพร้าวอบโอ่งนี่พี่คิดสูตรพี่เองว่าไง
ผมไปเจอมาครับ
อ๋อเพราะเราไม่ค่อยเจอนะในในนี้
ใช่ใช่ผมไปเจอลักษณะแบบนี้มาแล้วก็ผมก็ซื้อไอเดียเข้ามา
อ๋อผมคุ้นแต่ไก่อบโอ่ง <laughs> โอ้
ใช่ คือคือไม่เราเห็นแล้วทีนี้เรามีวัตถุดิบ
อ๋อ
ใช่ครับ มีมีมะพร้าวเราก็คิดว่าจะทำยังไงให้มัน
ส่วน
ให้มันเพิ่มมูลค่า
อ๋อส่วนฟักทองก็ขายทุกวัน
ขายทุกวันครับ
อ๋อช่วงช่วงนี้ขายกิโลละเท่าไหร่พอจะบอกราคาได้ไหม
อ่าได้ครับ
เผื่อใครมาซื้อ
คือหน้าร้านเนี่ยมันมันจะมันจะแล้วแต่ฤดูกาลนะเนาะ
อ่า
แต่ว่าเหมือนราคาเฉลี่ยโดยทั่วไปเนี่ยมันก็จะอยู่ประมาณสิบห้าถึงยี่สิบห้าบาทต่อกิโลมันขึ้นอยู่กับ
อ๋อ แล้วแต่ว่าจำนวนที่ซื้อด้วยนะถ้าซื้อแบบแนวขายส่งเยอะๆก็อาจจะลดได้
ใช่ ก็ราคาเป็นราคากลางเลยครับ
อ๋อครับ
ราคากลางเลย
นี่ครับเยอะครับ
เป็นเป็นราคากลางตลาดกลางเลยครับ
โอ
คือเช่นเช่นผมก็มีเน้นขายเน้นขายส่งคืออยากให้เราก็อยากขายของออกไปเยอะๆ
้
แต่ว่าถ้าในกรณีลูกค้ามาจอดรถอย่างเงี้ยครับแล้วก็ซื้อลูกสองลูกเราก็เป็นราคาปลีกไป
ครับ
ก็ลดแลกแจกแถมไป
แบบส่งเราก็ขาย
ใช่
อืม
แบบส่งก็ขาย
นี่ครับเดี๋ยว
ก็ว่าง่ายๆก็ห้าสิบโลขึ้นไปว่างั้น
เดี๋ยวอนาคตมะพร้าวน้ำหอมนี่ทำเลดีขายดีทีหลัง
มองว่าอย่างนั้นครับ
ใช่
แต่ถ้าฝนตกมันก็ขายยากหน่อย
อืม
อ่าถ้าแดดอย่างนี้ก็ก็โอเค
อาจจะ อนาคตอาจจะเพิ่มสินค้าด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่
ว่าอาจจะขายเพิ่มหลายอย่าง
ก็มีเลี้ยงจิ้งหรีดอยู่ข้างหลังเอาฟักทองนี่แหละเศษฟักทองเนี่ยครับก็ไปเลี้ยงจิ้งหรีดแต่ว่าตอนนี้ก็คือชำรุด
โอ้ ปกติพี่พี่ชอบทำการเกษตรอยู่แล้วด้วยนะพวกแนวนี้
ด้วย
โอ้ครับ โอ้เสียดายนี่อันนี้ก็คือแช่เย็นปุ๊บก็กินได้นะ
อ่าประมาณนั้น ใช่
นี่ครับ
เสียดายว่ามันไม่มีตัวอย่างเพราะหมดพอดี หมดเมื่อวาน
อ๋ออันนี้ก็คือหลังจากแช่เย็นแล้วมันจะออกแบบประมาณนี้
ประมาณนี้ประมาณนี้เนื้อมันก็จะร่อนออกมา
อ๋อมันมันก็จะปาดด้านบนนะ
ครับเราก็หลอดจิ้มพอจิ้มเสร็จปั๊บคือดูดน้ำหมดแล้วก็
นี่ครับ
มันก็ร่อนออกมาจากเปลือก
อืมอันนี้ก็คือตอนอบในโอ่ง
ใช่
ตอนอบก็ต้องปิดฝาใช่ไหม
ใช่ใช่
อ๋อนี่ครับก็ใช้ฝานี้ปิดนะ
ประมาณนั้น
โอเคนี่ครับ
นะอาจมันจะรกๆหน่อยพอดีว่าเพิ่งลงเมื่อคืน
ก็แวะมาซื้อกันได้
ครับ
ส่วนถ้าใครอยากกินมะมะพร้าวอบโอ่งแบบเย็นๆอาจจะโทรถามพี่เขาก่อนก็ได้ว่าเหลือเท่าไหร่
ทักทักในเพจก็ได้
อ่านี่ครับ
ครับผมหรือจะ
อ๋อฟักทองแฟงแก่ภาคใต้
add ไลน์ก็ได้ ครับผม
อ๋อร้านฟักทองเนาะ
จ้ะ
นี่ครับตอนแรกนึกว่าขายมะพร้าวอย่างเดียว
อ๋อ
นี่ครับอ่าชื่อเล่นพี่อะไรนะอีกครั้งหนึ่ง
ป้อมครับป้อมครับ
อ่าร้านพี่ป้อมแวะกันมาได้เชียรใหญ่
เชียรใหญ่
ฝั่งขาเข้าหัวไทร
ไปเอ่อหัวไทรก่อนถึงเขาพระบาท
ก่อนถึงขอบพระบาทเนาะริมทางเลยริมถนนใหญ่
ครับ ใช่
โอเคครับแวะกันมาได้ขอบคุณมากครับ
ได้ครับขอบคุณครับ
นี่ครับอ๋อหลังจากปอกเสร็จแล้วจะอยู่ลักษณะนี้
อ่าเสร็จแล้วอืม
อันนี้คือไปแช่เย็นอีกทีหนึ่งนะ
อา ใช่ ต้องเอาไปแช่เย็น
อ๋อครับนี่
แล้วพอ พอตอนกินเราก็เคาะ ๆ ๆ ช่วงนี้
อืม
เอามีด เคาะ ๆ ๆ ๆ อย่างเงี้ย สารที่ฟอกมันขาวไง
นี่ครับก็แยกมาปอกมาคล้ายๆขูดด้วยนะปอก
ค่ะ ขูด
ก่อนไปแช่เย็น ตอนแรกนึกว่ากินได้ทั้งแบบนี้เลย
ไม่ ไม่
<laughs> นี่
ได้ถ้ากินน่ะกินได้ น้องออกนี่
อ๋อแต่ มันจะดูไม่ค่อยสวยนะแต่ว่า
อา ใช่ ๆ พอเราไปปอกแล้วมันดูไม่สวย
นี่ครับอืม
แล้วเราก็ต้องมาตัดอย่างงี้
มีดไม่เจอไม่สวย
<chuckles> มีดแน่
ไอ้นั่นแหละ
มีดปอกกันเลย
อ๋อต้องใช้ความชำนาญเหมือนกันเนาะไม่ใช่ถ้าใครไม่เคยปอกอาจจะไม่คล่องโอ้มีดใหญ่
เอาปอกอันนี้
อ๋อพ่อค้าก็ปกติก็ปอกเองด้วยเหมือนกัน นี่ครับ อันนี้ขายหน้าร้านที่แช่เย็นแล้วขายลูกละเท่าไหร่ปกติ
เอ่อลูกไซส์นี้ก็ยี่สิบห้าบาท
อืม
นะครับไซส์กำลังน่าทาน
อ๋อครับ
ก็
มันจะมีน้ำทั้งทั้งเยื่อทั้งเยือกทั้งเยื่อทั้งน้ำนะ
ใช่ใช่
อืม มีดใหญ่กับมีดเล็กอย่างไหนปอกง่ายกว่ากันสิ
เน้น
แล้วแต่ความคม
เน้นมีดบางแต่แต่
อ๋อแล้วมีดบาง
จะเป็นปอกผลไม้อะจะจะง่ายครับ
อืม
ตอนสไลด์
มันเล็กก็จริงแต่ว่ามันง่ายกว่านะ
ใช่
แต่ดูแล้วไม่เล็กจะคล่องตัวกว่านะ ช่วงช่วงช่วงปาก
ใช่ครับ ใช่ใช่ มันค่อนข้างใช้เวลา นิดนึง
อ๋อ เราเปิดมากี่เดือนแล้วครับร้านนี้
ก็ครบปีครับ
ก็ครบปี
แล้วก็แขวน
เหมือนเหมือนแขวนตากผ้านะ
ประมาณนั้นแล้วก็อย่างเงี้ยฮะ
<laughs> เออนี่ครับ
อ่ามันมันจะอยู่
อ๋อแต่ว่าเวลาอบนี่เราเราจะต้องปิดก่อนแล้วก็จุดไฟนี้ด้วยใช่ไหม
ปิดฝา ใช่
อ๋อทำความร้อนเนาะ
ระยะเวลาก็คือเอ่อถ่านมันหมด เตาหนึ่ง
ก็ประมาณชั่วโมงมัน
มันก็ยังมีความร้อนอยู่
อ๋อ
ความร้อนสะสมอยู่สักพักใหญ่แล้วครับ
อืม
รอให้มะพร้าวเย็นก็ถึงถึงเอามาปอก เอาขึ้นมาแล้วก็ ปอกปอกเปลือกนี่ออก
อ๋อ
เหลือแต่ลูกมะพร้าวแล้วก็ขัด ขัดจนเกลี้ยง
หลัง อืม
มันก็ดูน่ากิน
ก็คือเราก็
ประมาณนั้น
กินเหมือนกินมะพร้าวเลย
ใช่
อ๋อแต่มันจะอร่อยกลมกลมกว่า
ใช่ผมก็ขายอยู่ ลูกไซส์นี้ลูกไซส์นี้ก็อ่าลูกยี่สิบห้าบาท
ลูกยี่สิบห้าบาทเอง
ห้าลูกร้อย
ห้าลูกร้อย
อ่าอย่างเงี้ยครับเอาเยอะๆก็ลดราคาลงมาอีก
อ๋อ
ประมาณนั้น ส่วนลูกไซส์นี้ก็ยี่สิบบาท
อืม
อ่าประมาณนั้นครับ
มันมีน้ำด้วยไหมมี
มีทั้งน้ำทั้งเนื้อเนื้อมันจะจะเท่า
โอ้เสียดายหมดแล้ว
เดี๋ยวได้ครับ
กะว่าจะได้กินเย็นๆหน่อย
เพิ่งเพิ่งอันนี้อันนี้นั่นเมื่อคืนแล้วก็พอตอนเช้าก็ก็จะโป่ง
อ๋อ
ประมาณนั้น
อันนี้มะพร้าวอบโอ่งนี่พี่คิดสูตรพี่เองว่าไง
ผมไปเจอมาครับ
อ๋อเพราะเราไม่ค่อยเจอนะในในนี้
ใช่ใช่ผมไปเจอลักษณะแบบนี้มาแล้วก็ผมก็ซื้อไอเดียเข้ามา
อ๋อผมคุ้นแต่ไก่อบโอ่ง <laughs> โอ้
ใช่ คือคือไม่เราเห็นแล้วทีนี้เรามีวัตถุดิบ
อ๋อ
ใช่ครับ มีมีมะพร้าวเราก็คิดว่าจะทำยังไงให้มัน
ส่วน
ให้มันเพิ่มมูลค่า
อ๋อส่วนฟักทองก็ขายทุกวัน
ขายทุกวันครับ
อ๋อช่วงช่วงนี้ขายกิโลละเท่าไหร่พอจะบอกราคาได้ไหม
อ่าได้ครับ
เผื่อใครมาซื้อ
คือหน้าร้านเนี่ยมันมันจะมันจะแล้วแต่ฤดูกาลนะเนาะ
อ่า
แต่ว่าเหมือนราคาเฉลี่ยโดยทั่วไปเนี่ยมันก็จะอยู่ประมาณสิบห้าถึงยี่สิบห้าบาทต่อกิโลมันขึ้นอยู่กับ
อ๋อ แล้วแต่ว่าจำนวนที่ซื้อด้วยนะถ้าซื้อแบบแนวขายส่งเยอะๆก็อาจจะลดได้
ใช่ ก็ราคาเป็นราคากลางเลยครับ
อ๋อครับ
ราคากลางเลย
นี่ครับเยอะครับ
เป็นเป็นราคากลางตลาดกลางเลยครับ
โอ
คือเช่นเช่นผมก็มีเน้นขายเน้นขายส่งคืออยากให้เราก็อยากขายของออกไปเยอะๆ
้
แต่ว่าถ้าในกรณีลูกค้ามาจอดรถอย่างเงี้ยครับแล้วก็ซื้อลูกสองลูกเราก็เป็นราคาปลีกไป
ครับเลย
ก็ลดแลกแจกแถมไป
แบบส่งเราก็ขาย
ใช่
อืม
แบบส่งก็ขาย
นี่ครับเดี๋ยว
ก็ว่าง่ายๆก็ห้าสิบโลขึ้นไปว่างั้น
เดี๋ยวอนาคตมะพร้าวน้ำหอมนี่ทำเลดีขายดีทีหลัง
ผมมองว่าอย่างนั้นครับ
ใช่
แต่ถ้าฝนตกมันก็ขายยากหน่อย
อืม
อ่าถ้าแดดอย่างนี้ก็ก็โอเค
อาจจะ อนาคตอาจจะเพิ่มสินค้าด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่
ว่าอาจจะขายเพิ่มหลายอย่าง
ก็มีเลี้ยงจิ้งหรีดอยู่ข้างหลังเอาฟักทองนี่แหละเศษฟักทองเนี่ยครับก็ก็ไปเลี้ยงจิ้งหรีดแต่ว่าตอนนี้ก็คือหมดรุ่น
โอ้ ปกติพี่พี่ชอบทำการเกษตรอยู่แล้วด้วยนะพวกแนวนี้
ด้วย
อ๋อครับ อ๋อเสียดายนี่อันนี้ก็คือแช่เย็นปุ๊บก็กินได้นะ
อ่าประมาณนั้น ใช่
นี่ครับ
เสียดายว่ามันไม่มีตัวอย่างเพราะหมดพอดีของเมื่อวาน
อ๋ออันนี้ก็คือหลังจากแช่เย็นแล้วมันจะออกแบบประมาณนี้
ประมาณนี้ประมาณนี้เนื้อมันก็จะร่อนออกมา
อ๋อมันมันก็จะปาดด้านบนนะ
ครับแล้วก็รอจิ้มพอจิ้มเสร็จปั๊บคือดูดน้ำหมดแล้วก็
นี่ครับ
มันก็ร่อนออกมาจากเปลือก
อืมอันนี้ก็คือตอนอบในโอ่ง
ใช่
ตอนอบก็ต้องปิดฝาใช่ไหม
ใช่ใช่
อ๋อนี่ครับก็ใช้ฝานี้ปิดนะ
ประมาณนั้น
โอเคนี่ครับ
ประมาณนั้นประมาณนั้นอาจมันจะรกๆหน่อยพอดีว่าเพิ่งลงเมื่อคืน
ก็แวะมาซื้อกันได้
ครับ
ส่วนถ้าเคยอยากกินมะมะพร้าวอบโอ่งแบบเย็นๆอาจจะโทรถามพี่เขาก่อนก็ได้ว่าเหลือเท่าไหร่
ทักทักในเพจก็ได้
อ่านี่ครับ
ผมหรือจะ
อ๋อฟักทองแฟงแก่ภาคใต้
add ไลน์ก็ได้ ครับผม
อ๋อร้านฟักทองเนาะ
จ้ะ
นี่ครับตอนแรกนึกว่าขายมะพร้าวอย่างเดียว
อ๋อ
นี่ครับอ่าชื่อเล่นพี่อะไรนะอีกครั้งหนึ่ง
ป้อมครับป้อมครับ
อ่าร้านพี่ป้อมแวะกันมาได้เชียรใหญ่
เชียรใหญ่
ฝั่งขาเข้าหัวไทร
ไปเอ่อหัวไทรก่อนถึงเขาพระบาท
ก่อนถึงขอบพระบาทเนาะริมทางเลยริมถนนใหญ่
ครับ ใช่
โอเคครับแวะกันมาได้ขอบคุณมากครับ
ได้ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ